ครับพอดีมีลูกค้าสอบถามมานะครับ เกี่ยวกับการ โทรไปแล้วเราฝาก message ไว้ให้โทรกลับนะครับ จะกดเคลียร์ยังไงนะครับ ถ้า เบอร์ที่เราฝากไว้ยังไม่โทรกลับนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะครับว่าฝาก message ยังไงนะครับ กด0นะครับ ครับ กรณีที่เราฝาก message ไปนะครับ หน้าจอจะขึ้น MSG นะครับ ไปที่เบอร์ 201 นะครับ ก็คือเบอร์นี้นะครับ ครับ ทีนี้ถ้าเบอร์นี้ยังไม่โทรกลับ เราจะเคลียร์หน้าจอนี้ยังไงนะครับ ครับวิธีการนะครับก็ ให้กด speaker นะครับ แล้วก็ ดาวแล้วก็หมายเลข9นะครับ หน้าจอจะขึ้นคำว่า cancel นะครับ ก็เป็นการเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ